สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ The Oak Console วันนี้ขอนำเสนอผลงาน Mercedes-Benz E-Class Coupe รหัสตัวถัง W207 ครับ ลูกค้าติดต่อนำรถเข้าซ่อมนะครับ เนื่องจากปัญหาปุ่มสัญลักษณ์ลอกครับผม ลูกค้าเพิ่งได้รถมานะครับผม และต้องการจะเดินทางกลับต่างจังหวัดเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาการเดินทางของลูกค้านะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มงานกันเลยครับ รถคันนี้มีทั้งหมด 4 จุดนะครับที่ต้องการจะทำเริ่มมาจุดที่ 1 ครับ บริเวณ unlock ประตูนะครับผม ต่อมาครับคือสัญลักษณ์รูปกระจกนะครับผม อีกจุดหนึ่งครับ บริเวณสัญลักษณ์ Airbag ที่พวงมาลัยนะครับผม อันนี้ลอกทุกคันแน่นอนครับผม และอีกจุดหนึ่งครับ เป็นรูปรถนะครับ คือให้อากาศหมุนเวียนภายในรถครับผม ผลงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ทั้งหมดนี้ใช้เวลาเพียง 1 ชั่วโมงนะครับผม เราทำโดยไม่รื้อไม่ถอด มีไฟลอดออกมาเหมือนเดิมครับ ตัวสัญลักษณ์กระจกก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม และอีกจุดหนึ่งครับ สัญลักษณ์ Airbag ครับสำหรับขั้นตอนทั้งหมดนี้นะครับ ใช้เวลาเพียง 1 ชั่วโมงเท่านั้นครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีปัญหาแบบนี้หรือต้องการจะฟื้นฟูภายในรถยนต์นะครับ ก็ติดต่อเราเข้ามาได้เลยครับผม และพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ